สวัสดีครับขอนำผู้ชมมาติดตามรับชมแบบจำลองเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของสัปดาห์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่สนามซิตี้กราวด์ครับ เป็นคู่แข่งขันระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับสำหรับเกมการบรรยายอยู่กับผมปิยพงษ์สงฆ์รับหน้าที่บรรยายผ่าน เอฟ ซี ยี่สิบห้า ครับในเกมรูปแบบแมตช์จำลองเกมการแข่งขันผ่าน เอ ไอ นะครับสำหรับคู่ฟอเรสต์กับลิเวอร์พูลก็จะทำการแข่งขันจริงในค่ำคืนของวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคมครับในเวลาบ้านไทยตีสามตรงเลยนะครับช่องที่ถ่ายทอดสดได้แก่ ทู Premier ฟุตบอล หนึ่ง และ สอง ครับคู่ระหว่างฟอเรสต์กับลิเวอร์พูลครับ ก่อนแข่งในคู่นี้ครับตารางคะแนนก่อนเกมการแข่งขันจริงครับฟอเรสต์อยู่อันดับสามของตารางครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบ นัดมี สี่สิบ คะแนนครับส่วนด้านลิเวอร์พูลครับจ่าฝูงอยู่ยาวๆนะครับแข่งไปแล้ว สิบเก้า นัดมี สี่สิบหก คะแนนครับซึ่งแข่งน้อยกว่าฟอเรสต์หนึ่งนัดครับโดยที่คะแนนช่องว่างห่างกันหกแต้มครับ นัดแรกที่เจอกันครับฟอเรสต์ก็สามารถบุกไปชนะถึงถิ่นแอนฟิลด์ได้ครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโดยที่ฟอเรสต์เป็นทีมเดียวที่ลิเวอร์พูลเนี่ยครับแพ้วันนี้จะได้ล้างตากับฟอเรสต์ครับลิเวอร์พูล สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงฝั่งเจ้าถิ่นฟอเรสต์ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแมตต์เซลครับเป็นผู้รักษาประตูขวาเป็นไอน่าซ้ายเป็นนิโก้วิลเลียมมาเลโลคู่กับเมเลนโควิชแดนกลางเอเลียตเอเดสันนิโก้โดมิเกสคอลัมฮัสซันโอดอย มอร์แกนกิฟไว้แอนโทนีอิลังกาหน้าเป้าใช้คริสวูดครับ ฝั่งผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันครับ ผู้รักษาประตูเป็นอาริซงเบเกอร์ครับขวาเป็นอาโนซ้ายเป็นโรเบร์ตสันกลางโคนาเต้คู่กับฟานไดกาเฟนแบกแม็กอาริสเตอร์โซบสลายครับสามประสานด้านบนครับดิโก้โชต้าโมฮัมเหม็ดซาร่ารวมไปถึงโคดี้กักโปครับ เอาครับเกมกำลังจะเริ่มครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของสัปดาห์ครับฟอเรสต์เขี่ยเริ่มเกมก่อนครับจากซ้ายไปขวาสีแดงกับสีขาว ฮาซันโอดอยครับทางซ้าย ฮาซันโอดอยโดนรุมสองยังยังหนีได้ฮาซันโอดอย ให้ใกล้ที่กิฟไว้ กิฟไว้ออกซ้ายนิโก้วิลเลียม <laughs> โดนปั๊ม อ้าว โดนสไลด์ครับ บอลออกไปแล้วครับนิโก้วิลเลียมได้ทุ่ม นิโก้วิลเลียม หาเพื่อนอยู่ครับผ่านไปแล้วสามนาที อืม ยัง ยังหาอยู่ <laughs> โอ้โหเล่นใกล้มาที่ ดานิโล มอร์แกนกิฟไว้ โดมิเกส ให้มาที่กิฟไว้กิฟไว้หาหาเหลี่ยมแตะหนีหนีไม่ผ่านโคนาเต้อเล็กซานเดอร์โนครับ กาเฟนแบก โมฮัมเหม็ดซาร่า มีเพื่อนเติมครับอาโนพยายามตวัดให้เร็วยังไม่ผ่านฮัสซันโดดอย โมเรโร เบเลนโกวิส หนึ่งสอง กับมิเลนโกวิชครับมาเลโล โดมิเกส ทางขวาที่ไอนา โดมิเกสเข้ากลาง มอร์แกนกิฟไว้ วันนี้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมครับมอร์แกนกิฟไว้คริสวูดคริสวูดหนีได้มอร์แกนกิฟไว้ มอร์แกนกิฟไว้ลองขวาด้วยโอ้โห ลักไก่ยิงครับมอร์แกนกิฟไว้ครับ ยังดีมีอลิซงเบเกอร์ครับ ปฏิเสธออกไปก่อนครับแสบจริงๆครับมอร์แกนกิฟไว้ ห้านัดหลังสุดของฟอเรสต์ยังไม่แพ้ครับผลงานยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ เอาครับเปิดมุมของฟอเรสต์โดยกิฟไว้ครับได้เปิดโดนโรเบอร์สันมงทิ้งมาก่อนยังเก็บได้คริสวูดเกี่ยวติดแล้วก็ไอ้หน้าให้เพื่อนโอ้โห โรเบอร์สันดักได้ครับโอ้โห เกือบแล้วครับลิเวอร์พูล โกนาเต้แก้ไขก่อนครับอลิสเตอร์ ทางขวาที่โมซาร่า โมซาร่าโดนรุมสอง ให้ช่องมาก่อนที่โซบสไล โดนแซะด้านหลังผู้สินไม่ว่าไงครับ โมซาร่า โมซาร่าแตะหนีได้ครับซาร่า มีโซบสไลให้โซบสไลโซบสไลให้มาที่ดิโก้โจตาลงใส่ด้วยซ้ายโอ้โหโดนมิเลโควิด เกือบแล้วครับดิโก้โจต้าครับจังหวะเขาทำของฝั่งลิเวอร์พูลครับนี่ครับบอล จับไม่ดีเท่าไหร่ครับโอ้โห ไม่โดนมิเลโควิดเนี่ย วิถีบอลนี่ตรงกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อืมแมตต์เซลครับ โบยเพื่อนครับ <laughs> เอาครับเป็นฝั่งลิเวอร์พูลเตะมุมบ้างครับจากขวา แม็กอาริสเตอร์เปิดมา <laughs> ไม่ตรงกรอบครับแต่ยังเคลียร์ได้ครับ อีลังกา อีลังกามีเพื่อนเติมครับ ยังไม่ให้โอ้โหให้จังหวะนี้มามาที่ทางด้านฮัสซันโอดอยฮัสซันโอดอยพลิกได้ยิงแล้วโอ้โหไม่ผ่านอาโนครับโอ้โห เกือบครับจังหวะเขาทำของฝั่งฟอเรส อาโน เฟอร์กิลฟันไดครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าไหลต่อได้ส่วนที่ดิโก้โจต้าครับแต่เรายังคล้องได้อยู่โจต้า ยังไม่มีเพื่อนครับทั้งหน้าทั้งหลังมีเพื่อนขอครับที่สปอร์ตไลน์ตักมาตรงกลางที่กักโปยิงโอ้โหเป็นมงครับตรงนี้ไม่ผ่านมือเซลครับ บอลมันตรงกรอบและตรงตัวของเมดเซล โดมิเกสอ้าวยังได้ครับสปอร์ตไลน์ แม็กลิสเตอร์ โคดี้กักโปครับให้ตรงกลางได้สวยที่สปอร์ตไลน์เข้าขวายิงโอ้โหมิโกเลโก้ แหมลงไปเป็นมิโกเลนโก้ตลอดครับเมลังโกวิสโอ้โห เอาครับฝั่งของฟอเรสต์ได้ส่วนบ้าง กิฟไว้ ดานิโล ทางซ้ายที่ดานิโลดานิโลแทงทะลุช่องสวยแล้วก็ ฮาซันดอยเปิดเข้ากลางไม่ถึงคริสวูดโคนาเต้ชิงได้ก่อน เอาครับกิฟไว้ล้วงเข้ามาแล้วโอ้โหต้องเคลียร์ทิ้งก่อนครับหน้าประตู บอลของฟอเรสต์ครับ มาริโลดานิโล โดมิเกส ยังขึงอยู่ครับฟอเรส สามสิบสอง นาทีที่ซิตี้กราวยัง ศูนย์ศูนย์ ครับ คู่ฟอเรสต์กับลิเวอร์พูลครับ การจำลองแมตช์ผ่าน เอฟ ซี ยี่สิบห้า ครับ โดมิเกส เมเรโล โดมิเกส เข้ากลางมา กิฟไว้ คริสวูด ให้หลังมาก่อนที่ดานิโลทางซ้ายมีเติมครับ เอาครับ จังหวะของฟอเรสต์ ฮาซันดอย ไหลต่อมาที่ดานิโล ดานิโลยังไม่มีเหลี่ยม ให้ขวามาที่อีลังกา อีลังกา ต้องหาเพื่อนเติมก่อนครับ โรเบอร์สันดักได้ครับ เตะมุมฝั่งของฟอเรสต์ครับ แฟนๆลิเวอร์พูลที่ซิตี้กลางครับ ส่งเสียงเชียร์ จังหวะย้อนก่อนหน้านี้ครับ เข้าทำของมอร์แกนกิฟไว้ โอ้โห หลอกยิง เกือบได้ครับฟอเรสต์ เตะมุมทางขวาครับฟอเรสต์ โดยมอร์แกนกิฟไว้ เปิดเข้าไปได้กรอบ โดนกาโกมงทิ้งก่อน ได้เตะมุมอีกครั้งครับฟอเรสต์ โอ้ บุกชุดนี้จะเป็นไงครับฟอเรสต์ พยายามจะส่งสัญญาณให้กับเพื่อนร่วมทีมครับมอร์แกนกิฟไว้ จะเล่นสุดไหนครับ มอร์แกนกิฟไว้ได้เปิดมาเสาแรกโดนอลิสเตอร์แล้วบกย้อนสอนโอ้โหซ้ำอีกทีไม่ได้ครับโอ้โหโจต้าต้องเคลียร์ก่อนแก้ไขมาโอ้โห บอลไปชนคานครับโอ้โหจังหวะมงของฟอเรสยังไม่ได้ครับศูนย์ศูนย์อยู่ เอาครับลิเวอร์พูลจะได้ส่วนครับกับอีกห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ ดิโก้โจต้าครับ นำบอลมา ให้ใกล้ๆที่ซบสไลด์แทงต่อทางซ้ายย้อนมาที่ซบสไลด์ล้ำหน้าครับจังหวะนี้มีธงครับโอ้โหกักโป วิ่งกลับมาไม่ทันครับโคดิกักโป อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับ <laughs> พยายามจะไปประท้วงผู้ตัดสินครับ วี อาร์ ชัดเจนครับจังหวะนี้ แมตต์เซลเตะยาวขึ้นหน้ามาครับฝ่านได้มงตั้งได้ สมบัติไซให้กับกาเฟนแบก แม็กอาริสเตอร์ โดมินิกซบอสไลทางขวาที่โมซาร่ามีโชต้าข้างหน้าซาร่ายังไม่ให้ ไปกินมุมขวาก่อนให้มาแล้วครับโจต้า คืนมาก่อนที่ซาร่าครับ หักกลับมาย้อนหลังทดเจ็บของครึ่งแรกสองนาทีครับครบ โดนมาริโลมงตั้งได้ เอาครับเก็บได้แม็กอลิสเตอร์ทางซ้ายที่โคริกาโปกาโปโยกเข้าขวาตีมาที่โจต้าโจต้าได้เดียวเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับโจต้า โอ้โห เก็บตกจากความผิดพลาดครับแม็กอลิสเตอร์โยกทางซ้ายให้โคริกาโปครับไหลให้กับดิโก้โจต้าครับ หนึ่งศูนย์ ก่อนหมดครึ่งแรกครับโอ้โห เอาครับลิเวอร์พูลนำนะครับ นี่ครับอลิสเตอร์ให้โคริกาโปครับไหลต่อมาที่โจต้าว่างครับแล้วก็ยิงมุมแคบโอ้โห ต้องชมความยอดเยี่ยมครับนี่ครับ จังหวะเก็บตกของลิเวอร์พูลโดยอาริสเตอร์ครับโยกไปทางซ้ายที่โคดิตักโปครับแอสซิสต์ให้ ดิโก้โจต้าครับ หนึ่งศูนย์ ครับนาทีที่ สี่สิบห้า ก่อนหมดครึ่งแรกครับ ลิเวอร์พูลนำครับ เอาครับผู้สินเป่าหมดเลยไหมเป่าหมดครึ่งแรกเลยครับโอ้โหลิเวอร์พูลบุกมานำฟอเรสต์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของสัปดาห์ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับกลับมาชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของสัปดาห์กันต่อในครึ่งหลังครับ ขอนำผู้ชมกลับมาที่สนามซิตี้กลางกันต่อครับเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของสัปดาห์ครับเป็นการจำลองแมตช์ผ่าน FC ยี่สิบห้า ครับรูปแบบแมตช์จำลองเกมการแข่งขันผ่าน เอ ไอ นะครับคู่แรกคู่นี้ครับคู่ระหว่างฟอเรสต์กับลิเวอร์พูลครับ ยังเป็นฝ่ายลิเวอร์พูลครับบุกมานำฟอเรสต์ได้ หนึ่งศูนย์ จากดิโก้โจต้านาทีที่ สี่สิบห้า ครับสำหรับเกมคู่นี้ก็จะทำการแข่งขันจริงในค่ำคืนของวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคมครับเวลาในบ้านไทยตีสามตรงครับช่องที่ถ่ายทอดสดได้แก่ทูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่งและสองครับเอาครับมาดูเกมครึ่งหลังกันต่อครับผ่านมาแล้ว ห้า นาทีครับยัง หนึ่งศูนย์ เหมือนเดิมครับคริสวูด ดานิโลให้คริสวูดย้อนกลับมาก่อนดานิโล จังหวะทำของฟอเรสต์ก็มีครับแต่ยังไม่ผ่านอลิซงเบเกอร์แล้วก็บอลไปชนคานสองครั้งครับ กลายเป็นแบก อาโนไหลทั้งขวามาที่โมซาร่า โดมินิกโซบอสไลยังไม่มีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองทั้งสองทีมครับ กลายเป็นแบก นัดนี้เป็นนัดล้างตาสำหรับลิเวอร์พูลครับ ซึ่งฟอเรสต์บุกไปชนะถึงถิ่นแอนฟิลด์ได้ หนึ่งศูนย์ ครับ อีก เก้าสิบ นาทีนี้จะจบลงแบบไหนก็ติดตามรับชมของจริงได้เลยครับโอ้โห
B G zero
กาโก
D zero
โซบอสไล
Please return to your vehicle.
อเล็กซิสแม็กอลิเซอร์ลองส่องดูยังติดบล็อกอยู่อ้าวบอลมาเข้าแหลมของซาร่าซาร่ากดด้วยขวายิงโหบอลฉลับโอ้โหเกือบได้ครับซาร่า โอ้โหดูครับภาพช้าบอลมีฉลับนิดหน่อยของนิโก้วิลเลียมเหินข้ามคานครับโอ้โหเกือบเป็นโชคดีของลิเวอร์พูลครับอ้าวไม่ติดครับโอ้โห เป็นซาร่าครับยิงหลุดกรอบไปเองครับบอลเหินข้ามคานครับ ยังแค่ หนึ่งศูนย์ ครับ หลังประตูของฟอเรสต์เป็นกองเชียร์ของฝั่งลิเวอร์พูลด้วยครับ <laughs> เอาครับฟอเรสต์เก็บได้คริสวูดดีดออกต่อที่อีลังกาอีลังกายกหนีได้อีลังกาเข้ามาในกรอบอีลังกาได้ดวลโอ้โหกับโรเบร์ตสันโอ้โหหนีโรเบร์ตสันได้ก็ยิงติดอลิซงเบเกอร์ครับโอ้โหอีลังกา ยังตีเสมอไม่ได้ครับและจะสวนเร็วของลิเวอร์พูลเลยไหมโจต้า โซบอสลาทางขวา ที่ซาร่า ซาร่าเข้าในกรอบซาร่าพยายามจะกลับเร็วให้โซบอสลาก็ไม่ทันครับ ฮัสซันนดอยครับโดมิเกส ฟานไดยังดักได้บอลของลิเวอร์พูลครับ ซาร่าโอ้โหบ้างเลยครับซาร่าซาร่าไปให้ทางด้านโซโบ เป็นโซโบสไลครับโอ้โหหนีไปเลยครับ สองศูนย์ ครับโดมินิกโซโบสไลครับโอ้โห โอ้โหยิงเหนือชั้นจริงๆครับโซโบสไล โอ้โห โอ้เสียงแหบนะครับจังหวะนี้ครับ เอาครับซาร่าครับมีแอสซิสต์ครับวันนี้ดูครับตักตรงๆครับแล้วชิปเหนือแมตเซลนิดเดียวครับบอลเด้งข้ามประตูวัดลิฟตอกป๊อกป๊อกเลยครับโอ้ดูครับโอ้โห โอ้โหจดจ่อตรงนี้ไม่รอดครับโซบสไล สองศูนย์ครับลิเวอร์พูลนำฟอเรสต์ไปแล้วครับจากโดมินิกโซบสไล เอาครับสกอร์ได้เปรียบแล้วครับลิเวอร์พูล จะแก้แบบไหนครับฟอเรสต์ก็ยังประมาทไม่ได้ครับฟอเรสต์ ห้านัดที่ผ่านมายังไม่แพ้ครับฟอเรสต์ อยู่อันดับสามของตารางครับฟอเรสต์ หากแพ้วันนี้ลิเวอร์พูลจะนำห่างถึงเก้าแต้มแล้วก็แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดด้วยครับ กาเฟนแบก หนึ่งชั่วโมงเจ็ดนาทีครับลิเวอร์พูลก็ยังนำ สองศูนย์ อยู่ครับ โคดี้กักโปครับ เลาะมาทางซ้ายแล้วแตะใช้ความเร็วครับกักโปได้เปรียบเลยครับกักโปมีโจต้าโคดี้กักโปไหลมาที่โจต้าโจต้าดีดกลับมาไม่ถึงครับโดนโดมิเกสดักได้ ฮัสซันดอย ย้อนกลับมาที่ ไอนา ฮัสซันดอยให้กับดานิโลเมเรโลโดนบีบเร็วครับต้องเล่นครับดานิโล ฮัสซันดอยทางซ้าย ฮาซันดอยยังไม่มีเพื่อนเติมครับหลังมีไอหน้าครับฮาซันดอยโอ้โหช้าแล้วโยนอเล็กซานโดได้แย่งได้ครับโอ้โห กาเป็นแบก ไม่เร่งมากครับลิเวอร์พูลสกอร์ที่นำห่างถึง สองศูนย์ โรเบร์ตสัน มานั่งสำรองวันนี้มีหลุยดีอาร์สฮาวีเอเลียตดาวิดนุนเยสครับลิเวอร์พูล ดิโก้โจต้าครับ โจต้าอีกครั้ง ทางซ้ายที่โคดิกาโปครับ โจต้าหักกลับมาได้สวยที่โซบอสไลเข้าเหลี่ยมโซบอสไลยิงติดโอ้โหเมเรโลครับโอ้โห เอาครับข้างสนามมีขยับแล้วครับฝั่งของฟอเรสต์ครับคริสวูดออกวันนี้โหบทบาทน้อยครับไอวอนิยี่ครับลงมาแทนส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับเอนโดลงมาแทนกาเฟนแปก เตะมุมจากกาบซ้ายครับโดยซาร่า ซาร่าได้เปิดเข้ามาได้ขึ้นของลิเวอร์พูลครับโจต้ายังเก็บได้ที่โคนาเต้ ซาร่ากับโคนาเต้โคนาเต้ย้อนกลับมาวาตาลุเอนโดเอนโดดีดมาเป็นทางด้านโคดิกักโกยิงติดบล็อกโอ้โหซ้ำก็ไม่ได้ครับ สิบนาทีสุดท้ายครับ แม็กอลิสเตอร์ ตักทางซ้าย โคดิกักโปครับ กักโบโยกอยู่ ใกล้ๆที่โซบสไลโซบสไลยิงหาแหวกไม่ได้ก็ย้อนมาก่อน กักโบ โซบสไลโซบสไลโอ้โหใครโอ้โหเล่นยากครับ นิโก้วิลเลียม นิโก้วิลเลียมพิงอยู่เหลี่ยมในนิโก้วิลเลียมพิงหา ได้เปล่าหรือเปล่า บอลทุ่มของฝั่งลิเวอร์พูลหรือเปล่าครับก็จะมีเปลี่ยนครับฮัสซันอออกครับเป็นโอลิเวร่าลงมาแทนครับ โซบอสไลออกเป็นฮาวิเอเลียตครับ ทุ่มของฟอเรสต์ นิโก้วิลเลียม นิโก้วิลเลียมครับ โยกอยู่ หาเพื่อนไม่ได้ก็โอ้โห ให้ใกล้มาที่เมเรโร ทางซ้ายไอน่า อ้าวยังได้ครับเอนโดอ้าวบอลมันยาวครับ ยังเก็บได้ครับฟอเรส ไอโวนิยี่ ย้อนกลับมา เรอันเยส เมเรโร ไอน่า ช่องนี้สวยครับฟอเรสไล่มาก่อนไหม แอนเดอร์สันไหลมาไอโวนิยี่ไอโวนิยี่เสาแรกโอ้โห เล่นไปแล้วแต่มีธงครับ ฝั่งของฟอเรสจะเปลี่ยนอีกครับอีลังกาครับออกเป็นซินวาเข้ามาแทนครับโคนาเต้ครับออกเป็นทางด้านโจโกเมสครับ ของจริงไม่แน่ใจครับโจโกเมส จะมีอาการบาดเจ็บหายดีหรือยังครับ ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์นะครับทดเจ็บของครึ่งหลังสองนาทีครับกำลังจะครบ สามแต้มลิเวอร์พูลก็น่าจะล้างตาได้สำเร็จครับ โคดี้กักโปครับทางซ้ายมีเอเลียตทำทาง เอเลียตให้กักโปสองนาทีครบจังหวะ action สุดท้ายของฝั่งลิเวอร์พูลเอเลียตเอเลียตเล่นมุมธงครับโคดี้กักโป บอลมาอยู่ที่โจต้าพลิกยิงไม่ผ่านมิเลนโกวิชและจะเป็น action ของฝั่งฟอเรสต์ก็จบเกมนะครับลิเวอร์พูลทำได้ครับบุกมาชนะฟอเรสต์ถึงถิ่นซิตี้กลางครับด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับลิเวอร์พูลก็ได้ประตูจากทางด้านใครนะผมจำไม่ได้ครับ เป็นทางด้านอ๋อดิโก้โจต้าครับแล้วก็ทางด้าน โดมินิกโซบอสลาเนี่ยครับคนนี้ครับ สองศูนย์ ครับลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มได้สำเร็จครับสำหรับวันนี้หากถูกผิดก็ขออภัยผู้ชมทุกท่านด้วยครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ติดตามช่องพากย์ก่อนเกมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ